สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน สวัสดีวันศุกร์ที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2564 เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้แนวโน้มต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ แนะนำให้ทุกท่านเคลียร์พอร์ตการลงทุนนะครับ เคลียร์ให้ได้นะครับ เคลียร์พอร์ตการลงทุนแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยครับเสาร์อาทิตย์พักผ่อน สร้างสมองสร้างเซลล์สมองให้เพิ่มเติมก่อนนะครับ เราจะได้มาลุยกันต่อในสัปดาห์หน้า อย่าลืมวางแผนการเทรดด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาใช้เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธจากหนังสือในการฝึกฝนเรียนรู้ครับ วันนี้แนวโน้มของตัวอย่างราคาทองคำก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบ 1,818 เหรียญถึง 1,835 เหรียญ เพื่อทดสอบความมั่นคงของฐานแนวรับนะครับ ฐานแนวรับนั้นก็คือ 1,818 เหรียญเนี่ยครับที่ปัจจุบันเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น กรอบการทดสอบในครั้งนี้ หากหลุดลงไป แนวรับต่อไปก็คือแนวรับใหญ่ครับ 1,800 เหรียญเป็นแนวรับที่คอเคลียร์มานานแล้วครับ แนวรับนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นแนวรับใหญ่ ส่วนด้านบนถ้าทะลุขึ้นไป แนวต้านก็จะอยู่ที่ 1,850 เหรียญครับ ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ ตอนนี้ทองคำแนวโน้มของการเคลื่อนตัวก็ 50 เหรียญครับ ระหว่าง 1,800 เหรียญถึง 1,850 เหรียญนะครับ โดยมีแนวรับเจ้า 1,818 เหรียญนี้เป็นแนวรับที่ต้องทดสอบความแข็งแกร่งในครั้งนี้ รับอยู่ไม่อยู่ จะสามารถเป็นฐานให้ราคาต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้หรือไม่ ต้องมารอดูกันนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเคลียร์พอร์ตการลงทุนนะครับ วันศุกร์แล้วพักผ่อนตามอัธยาศัยในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ